สำนักงานเกษตรอำเภอปากพลีขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนมิถุนายน 2563 ดังนี้ โครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว เป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้สตรีที่มีทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ที่มั่นคง และเพียงพอสำหรับการดูแลตัวเองและครอบครัว สร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันครอบครัวสำหรับโครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่าง ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปากพลี อำเภอปากพลี โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรและบุคคลทั่วไปที่เป็นสุภาพสตรีที่มีความสนใจในด้านการแปรรูป และมีความต้องการในการฝึกอาชีพ สร้างทักษะ สามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยภายหลังจากการประชาสัมพันธ์และรับสมัคร มีเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 30 ราย ประกอบไปด้วยสตรีผู้สูงวัย คนรุ่นใหม่ มีการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารกลุ่ม พร้อมทั้งจัดทำหลักสูตรที่มีความสนใจในการฝึกอบรมจำนวน 30 หลักสูตร เป็นเวลา 30 วัน โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอปากพลี เป็นพี่เลี้ยง และมีนางละไมปลื้มใจ อดีตเกษตรอำเภอบ้านนา เป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม ต่อมาเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2563 ได้มีการเปิดโครงการโดยมีนายธวัชชัยจันทราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากพลี เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ศาลาประชาคมบ้านนอก หมู่ที่ 6 ตำบลปากพลี อำเภอปากพลี หลังจากมีการเปิดโครงการแล้ว ได้มีการฝึกอบรมไปแล้วทั้งสิ้น 6 หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรการทำน้ำสลัด เต้าหู้นมสด น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงใต้ เห็ดสวรรค์ และแหนมเห็ด และคาดว่าจะอบรมแล้วเสร็จทั้ง 30 หลักสูตร ภายในเดือนกรกฎาคม โดยหลังจากนี้หากสมาชิกมีความต้องการที่จะฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพต่อ ทางศูนย์ได้มีการสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรม เป็นเวลาอีก 50 วัน เพื่อเป็นการสร้างทักษะให้สมาชิกสามารถนำไปประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอปากพลี ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในเดือนมิถุนายนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ